สวัสดีครับผมโน๊ต BP วันนี้เราจะมาแจ้งข่าวแจกเกมฟรีบน Steam 1 เกมนั่นก็คือ KEO ดูจากวิดีโอตัวอย่างก็จะเป็นเกี่ยวกับรถแข่งไล่ยิงกัน นี่มีการปรับแต่งได้ด้วยทั้งอาวุธและการป้องกันอะไรต่างๆ อันนี้เดานะ ผมยังไม่เคยลองเล่นนะ ตัวเกมมันยังเป็น Early Access Early Access ก็คืออยู่ในระหว่างการพัฒนา ราคาเต็มมันเนี่ย 189 บาท แต่ตอนนี้มันลดเหลือฟรี 0 บาท ฟรีจนถึงวันที่ 28 มีนาตอนเที่ยงคืน มันเขียนว่า 12 AM งั้นแสดงว่าต้องกดรับก่อนเที่ยงคืน คืนวันที่ 27 ก่อนจะเที่ยงคืนวันที่ 28 อ่ะ ใครที่มีบัญชี Steam แล้วก็กด add to account เพิ่มไปที่บัญชี อันนี้คือ success ละเรียบร้อย ถ้าจะ install เลยก็กดตรงนี้ หรือไม่ก็ไปดูใน library ชื่ออะไรนะ KEO ใช่ไหม หรือจะมากด install ทีหลังก็ได้ตรงนี้ กินพื้นที่ประมาณ 9.46 กิกะไบต์ ผมจะกด play มันขึ้นบอกว่าคุณยังไม่มีรถสักคันไปซื้อที่ช็อปก่อน ไหนอะ ช็อปนี่เหรอ เงินเป็นตัวอะไร เป็นตัวสัญลักษณ์สีส้มๆ รถราคา 16,380 มันมีให้ test drive อ่ะ ลองดู W คือเร่งเครื่อง WASD คือบังคับซ้ายขวา เดี๋ยวมางมดูแล้วกัน อ๋อ อันนี้คือหมุนเมาส์ หมุนเมาส์ได้เลยไม่ต้องคลิกอะไร เดินหน้าเหมือนเกมขับรถทั่วไป เกม GTA อะไรเงี้ย เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาเบรกถอย เป้านี่มันยังไง ล็อกให้เองเหรอ อ๋อ เป้ามันล็อกเอง การที่ปืนมันจะล็อกเป้านี่มันล็อกจากอะไร อันที่ใกล้ที่สุดเหรอ เดี๋ยวลองไปดูอันนี้บ้าง ปึ๊บ มันก็เล็งอันโน้นอยู่ดีอะ ไม่ได้เล็งอันใกล้ หรือว่าผมเล่นไม่เป็น เห็นมุมขวาล่างไหม มันมีเลข1 2 3 4 ตอนนี้ผมกดเลข1มันคืออะไร ระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่ง คลิกขวาเหรอ เลข2คืออะไร คลิกซ้ายคือยิงปืนปกติ ถ้าคลิกขวาก็คือ มันจะเป็นเลขที่เราเลือกอะ เลข3เป็นยา น่าจะเติมเลือด เลข4อะไรวะ ปึ๊บ เออไม่รู้เว้ย ชนได้ไหม เฮ้ย ชนได้ ถามว่ามันบังคับง่ายไหม ก็ง่ายอยู่ เพราะว่ามันไปตรงไหนก็ได้ มันไม่ใช่เกมรถแข่งที่ต้องอยู่ในเลนถนนตลอดเวลาไง อันนี้มันไปได้หมดเลย แต่มันจะติดตรงปูนแค่นั้นแหละ สิ่งกีดขวาง มีไอเทมให้เก็บใช่ไหม เฮ้ย คว่ำ โอ้ พลิกกลับมาได้ครับ คลิกซ้ายค้างก็ได้ โจมตีอ่ะ เป็นการถนอมเมาส์ หรือว่าไม่เกี่ยว test drive ดูอีกคัน มันเล็งอันนั้นอีกแล้วอ่ะ การยิงไม่เหมือนกัน สังเกตที่ skill เลข 1 2 3 4อ่ะมันไม่เหมือนกันใช่ไหม เนี่ย อันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เลข1อ่ะ ลูกกิ้งเมาส์เลื่อนเลข 1 2 3 4 เนี่ย เลข2คลิกขวาอะไรเนี่ย เลข3คลิกขวา เป็นจรวด missile อะไรสักอย่าง เฮ้ย เป็นช็อตไฟฟ้า อ๋อ ช็อตต่อเนื่อง เฮ้ยนานอยู่นะ เลข4เป็นอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นเกราะอะไรแดงๆ เหมือนรู้สึกว่าเลข 1 2 3 4 เนี่ย มันใช้พลังงาน เห็น energy แดงๆ ที่มันกระพริบกระพริบตรงนั้นไหม เวลาใช้เลข 1 2 3 4 เนี่ย มันจะใช้ energy insufficient energy แปลว่าอะไร พลังงานไม่พองี้ป่ะ เก็บพลังงาน เก็บพลังงานใช่ไหม ใช่ พลังงานเต็ม อะไรวะเนี่ย ปืนกลเหรอ ปืนกลช่วยยิงปะ ยิงดิ ไม่เห็นช่วยยิงเลย หรือว่าอะไรไม่รู้ อ๋อ ไม่ใช่นี่ว่า เริ่มต้นมาซื้อได้3คัน คันนี้มันต้องการเลเวล5 เอาคันนี้แล้วกัน เพราะว่าชอบสีน้ำเงิน อ๋อ นี่ไง มันเปลี่ยนอาวุธแต่ละอย่างได้ ของเดิมมันเป็น Blackout เหมือนเป็นระเบิดแฟลชอะไรสักอย่าง คลิกปุ๊บมันเปลี่ยนได้ อันนี้เป็นอะไร มี Air Strike ด้วย แต่มันล็อกอยู่ เปลี่ยนไม่ได้ มี Blackout ก็คืออันที่เราใส่อยู่ใช่ไหม Blockade คืออะไร Chameleon ล่องหนหรือเปล่า เหมือนกิ้งก่า Chameleon พรางตัวอะไรเงี้ย อ่ะ กด play ดู Random Matchmaking Private Match สุ่มแล้วกัน Random แจกฟรีอย่างนี้จะมีคนเล่นเยอะไหมเนาะ game mode โหวต โหวตว่าจะเล่นด่านไหน เหลือเราคนเดียวไม่ได้โหวต โออันกลางนี่คงชนะไปแล้วแหละ Capture and Defense ผู้เล่นใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย มีทีม A กับทีม B Ready Hold ค้างไว้ Enter ค้างเหรอ อ๋อ กด Enter ค้าง skill มันก็บอกนะว่ามันคืออะไรอะแต่อ่านไม่ทันอะอันที่3 Restore Health ก็คือนั่นแหละ รีเลือด ปืนมันล็อกอะไรถามจริง โอ้ย มาชนหมู่เดียวกันทำไมเนี่ย Capture อย่างนั้นเหรอ อันไหนคือ Capture B เรา Capture ไปแล้วใช่ไหม ดูในแผนที่ เยอะ มาจนหมู่เดียวกันทำไมเนี่ย ฉันปิ้นจะลิ้นหมดแล้วเนี่ย ทำยังไงอะ เปิดกระเดิกตัวยังไงอะ กดอะไรวะ อ๋อ กด alternate กด alternate เพื่อปิ้นจะลิ้น เฮ้ย ทางตันก็ไม่บอก นายเป็นคนคุ้มกันอย่างนั้นเหรอ มันเล่นยังไงวะเนี่ย ดูจากแมปแล้วทางจะค่อนข้างซับซ้อน กึ่งกึ่งเขาวงกต ไปทางไหนวะเนี่ย ตอนนี้เราจุดเป็นจุดสีเขียวใช่ไหม อ๋อ ทาง ในแผนที่มันจะมีทางสีเทาเข้มกับสีเทาอ่อนใช่ไหม สีเทาเข้มก็คือทางเดิน สีเทาอ่อนคือไปไม่ได้ ยิง โอ้ยมี2คัน ชิบหายละ <laughs> ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย แล้วเลือดฉันอยู่ไหนเนี่ย ดูตรงไหน อ๋อ มุมขวาบน มุมซ้ายบน เลือด ทำไมยิงไม่โดน ทำไมยิงกันไม่โดน ถามจริง ถามจริง มันยิงกันโดนไหมเนี่ย เบม เบม เมื่อไหร่จะตายเนี่ย พรรคพวกฉันมาแล้ว เออ สี่คืออะไร กดใช้สิ คืออะไรวะ โคตรมั่วเลยตอนเนี้ย ไลล่า ไลล่า มันฮิว มันฮิว มา จน <laughs> จะตายแล้ว มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว ตามไป เย่ เย่ เราคุม3เป้า ว้า สงบศึกสักครู่ ไปไหนต่อวะเนี่ย ทางตันอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ค่อนข้างงงกับแผนที่เพราะว่าเราชินกับทางสีเทามากกว่า แต่ทางสีเทามันคือกำแพงไง เฮ้ย ไม่โดน เอาดิ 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 เอาฉันยิงคันไหนวะเนี่ย <laughs> มา จอดกันยิงอย่างนี้แหละ <laughs> ไล่บี้ ไล่บี้ แกจนมุมแล้ว โอ้ย victory เฉย มันนับจากอะไรอะ แต้มถึงที่กำหนดหรือว่าจับเวลา ถามว่ามันสนุกไหม First impression ผมว่าเฉยๆ ความประทับใจในครั้งแรก ปืนมันยิงช้ามันเลยไม่มัน ผมว่ามันต้องอัปเกรดไปในระดับหนึ่งก่อนอะ อาวุธมันถึงจะรุนแรงและสะใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายๆเกมพวก Call of Duty อะ ที่แบบต้องยึดฐานเป็นจุดๆไปแล้วก็ยิงฝ่ายตรงข้าม ก็จะประมาณนั้นแหละ แต่เปลี่ยนเป็นรถแค่นั้นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ